สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลรมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ เอา ต่อเนื่องจากคันที่แล้วครับอันนี้คันใหม่ คันที่แล้วดันเข้าลมครับคันนี้ดันเข้าตั้งหน่อย แต่รู้สึกว่าคันนี้จะจวดกว่านะ เกลียวเกลียว จัดมาใหม่เลย เอา เปิดหัวคันแท ริมถนน เกลียวดันเกลียวดัน 105X ครับ DC โอ้สายเว้นด้วย โอ้เจ๋วเลยครับ ควบคุม control โดยเสี่ยนุ้ยครับ นี่ของแท้ เจ้าเดก้าจอมพลัง หกล้อของเขา อันนี้ปีนี้มาขับรถเกี่ยว โอ้มาตรฐานนะนี่ อันนี้ก็ จะดันข้างทางดูก่อนแต่เดี๋ยวจะดันเข้าตั้งฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวจะให้ชมทางออกสวยงามหรือไม่ โอ้ฟางออกสวยงามครับ ลงร่องพอเหมาะพอดี แจ๋วเลย ทุกวันนี้ก็105ก็เยอะครับ น่าจะมีเกือบทุกหมู่บ้านเลย 2-3 คันเป็นอย่างต่ำครับ หมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ย แถวบ้านผมตอนนี้ก็มีมาประจำการแล้ว2 คันตอนนี้เปิดฤดูกาลวันที่23ครับตุลา65แสงมาอยู่ฝั่งหนึ่งนะ ผมจะมายืนฝั่งนี้ดู มันจะย้อนๆนิดหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเขาแทงมุมก่อนเดี๋ยวดูการแทงมุมนะ เขาจะใช้เทคนิคยังไงครับลองดู เผื่อบางท่านอาจจะ ดูเป็นแนวทางครับ สำหรับมือใหม่นะ มาตรงเลยตรงมุมเลยครับ ข้าวก็ล้มอยู่แต่มันล้มไม่เยอะครับ อ๋อนี่กวักซิ่งด้วยหรือเปล่า กวักเลดนะ มีไม้ด้วย เอาที่เอาได้ครับนี่คอยเอาเกี่ยวเกี่ยว มาตรงก่อนแล้วก็เฉียงขวาครับ นี่ ประมาณ30 องศา ครับ ตัดมานี่ก่อนนะ เราจะเหลือตรงนี้ไหมครับ แล้วน่าจะวนอีกรอบหรือเปล่า โอ้มาตรฐานนะไปมือ การโยกมือขวานี่จะเป็นยกคอนะพี่น้อง ยกคอครับ ขึ้นลง ต้องโยกให้สม่ำเสมอครับเวลาดันเข้า ส่วนมือซ้ายจะเป็นเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับคันโยกข้างซ้าย ครับ ก็วนมาแล้วครับ โอ้มาตรฐาน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านม่วงครับ หมู่ 1อำเภอจอมพระตำบลบ้านผือ พูดถูกไหมเนี่ยถูกอยู่ อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ แถวบ้านผมนี่ดินมันจะไม่ค่อยปลอดภัยนะน้องรถใหญ่จะไม่ค่อยมานะแถวตำบลฝั่งนี้ครับ ส่วนมากจะเจอแต่คูโบต้าเลย เก็บสวนฝั่งนู้นเดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นครับ ดันข้าวตั้งครับ มาชมเทคนิคการเปิดหัวมุมนะพี่น้อง นาก็ ถ้าว่ารถใหญ่ลงนี่มันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับฝั่งนี้ ดินมันเป็นดินกะทิซะส่วนใหญ่ครับ ติดลำห้วยด้วย โอ้ เกลียวมันได้ครับพี่น้อง ไปแบบสบายๆเลยนะ นี่ พอจะแกจะเปิดไปแล้วก็แกหันมาเลยนะ ยังไม่ต้องวนครับ เก็บเอาข้าวที่มันล้มก่อน พอถึงส่วนที่มันตั้งก็จะวนได้ครับ น่าจะอย่างนั้น นะ เอาตรงนี้ก่อน แกน่าจะวนไปเลยหรือเปล่า โอ้ แทงเลยครับพี่น้อง ไปริมคันนาเลยเดี๋ยวมาดูการเปิดมุมฝั่งครับ ดูคำข้าวที่ยัดเข้าไปนะ ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ control ยกคอครับ ขึ้นลงขึ้นลง ฝั่งนู้นก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลัง ฝั่งซ้ายครับ ส่วนไอ้ชุดดาวนี่ก็ยกขึ้นลงได้นะพี่น้อง ระบบไฮดรอลิกครับยกขึ้นลงได้ อันนี้ก็ตัวสับ ระบบคูโบต้าเนี่ยยอดเยี่ยมนะ ไปดูข้างหน้าดีกว่า โอ้ ค่อนข้างที่จะ นี่ต้องฝีมือครับ ลูกดวงลูกดาวนี่ต้องมีเทคนิคในการ หยุดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกวากเอาคันนา ครับ ถอยไปประมาณสักระยะหนึ่งครับประมาณสัก10 เมตรได้ครับ แล้วก็แทงซ้ายเข้าไปครับพี่น้อง นี่เราจะแทงไปประมาณสัก30 องศาได้นะเกือบ45แล้วแล้วก็จะเหลือตรงนี้ไว้ครับเพื่อที่จะวน วนแล้วก็ไปตรงเลย นี่ครับ เราจะมาเก็บตรงนี้ครับ ก็จะวนไปตรงเลยครับ นี่ เทคนิคนะพี่น้อง การเปิดหัวคันนาหรือว่าหัวมุม ของรถเกี่ยวคูโบต้าครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนรถใหญ่จะใช้เทคนิคอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันรถใหญ่แต่อันนี้เป็นรถเล็กครับ เดี๋ยวรอชมแกไปฝั่งถนนครับพี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่ครับ วนมาอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งทางนี้ โอ้ ติดอะไรนะ กอมะพร้าวกอต้นน้อยนาอะไรไม่รู้ ติดป่านิดนึงครับติดบ้านตรงนั้น โอ้ดูการกินครับ วางก็ประมาณสักครึ่งลำต้นครับ50 เซนได้ อย่างนี้เจ้าของนาได้ฟางครับแบบนี้สบายเลย เดี๋ยวได้สวยมาก โอ้ โดนไม้โดนไม้ ถอยก่อนถอยก่อน อันตรายอันตราย ใจเย็นๆ โอ้ อันนี้ข้าวตั้งแล้ว จวดเลย โอ้ เจ้าเจ้า เหมาะสำหรับพื้นนาฝั่งทางด้านนี้ครับ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ โอ้ มันจะแทงเข้าแสงนิดหนึ่งนะ อุ้มก็ประมาณสัก ตัน 5ครับรุ่นนี้น่าจะตัน 5นะ รอนเรือข้างล่างนี่7 ลูกครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นอีก โซ่หลุด นี่ โอ้ โซ่สเตอร์ตรงนั้นมันหลุดครับ เอาได้แล้วลุยต่อ โอ้แกวางต่ำนะ สุดยอดเลย ดีต่อเจ้าของนาเป็นอย่างมาก ได้ฟางเยอะครับ เดี๋ยวจะลองตามตูดดูครับ ฟางลุงสวยนะ เดี๋ยวครับ ภาพในโทรศัพท์ผมมันอาจจะสั่นๆ หน่อยนะพี่น้อง มันเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบนะ กล้องผมนี่เริ่มจะเออร์เรอร์แล้วหรือเปล่า <laughs> มันจะสั่นๆ หน่อยก็ต้องขออภัยครับ โอ้ ไปฝั่งนู้นแล้ว นี่ ถ้าเป็นขาตั้งนี่จวดได้เลยนะพี่น้อง ดันได้เลย 105 นี่มาตรฐานอยู่แล้วครับ ระบบช่วงล่างใหญ่ ดีกว่ารุ่น 93 นะ ดีกว่ารุ่น 70 ครับ ตัว 105 นี่ กินน้ำมันก็น่าจะพอๆ กันแหละ ไม่เกินกันเท่าไหร่หรอก เป็นทางเลือก เป็นแนวทางครับ สำหรับเถ้าแก่รถเกี่ยว คูโบต้าก็การทำงานเขาก็ไม่เบานะพี่น้อง คุณภาพมาตรฐานเหมือนกัน อาจจะไม่ได้ช้ากว่ารถใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ อยู่ที่ฝีมือของท่านโชเฟอร์ด้วยครับ วนรอบหนึ่งรอบหนึ่งนี่ก็แป๊บเดียวครับ นาตรงนี้ก็พื้นที่ประมาณสัก น่าจะเกือบๆ 2 ไร่ได้อยู่ เดี๋ยวรอแกมาฝั่งนี้ครับ มาแล้วครับ อากาศก็จะเริ่มเย็นๆ แล้วนี่ ตกมาช่วง 4 โมง 5 โมงเย็นนี่ก็อากาศก็จะเริ่มเย็นๆ ลงครับ หน้านี้ ก็ปลายๆ ตุลาแล้วครับ โอ้ ข้าวเริ่มเยอะมันก็เริ่มหนักครับ เสียงปั๊มมันก็จะหอนๆ นิดนึง เป็นธรรมดา โอ้ มาตรฐานครับ พอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง คลิปตรงนี้พามาชมเรื่อยไปครับ เปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวนาปี ข้าวตรงนี้ก็น่าจะเป็นข้าวหอมมะลิครับ กข 115 น่าจะใช่นะ เป็นข้าวเบาครับ เปิดฤดูกาลเลย ปลายเดือนตุลาครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้ชมเป็นเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ฝากติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube ครับ ล.โหลน รวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ตรงนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ